สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ มาทำ random ในหัวข้อ เขากลับมาทำดีกับคุณเพราะเหตุผลอะไร รักหรือผลประโยชน์ สำหรับใครที่อยู่ในสถานการณ์ที่มีใครบางคนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือมีใครบางคนกลับมาทำดีกับคุณมากๆจนคุณรู้สึกแปลกใจประหลาดใจ และมีคำถามนี้อยู่ในใจนะคะ เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันกับพี่ไพ่นะคะว่าเขาคนนี้กลับมาทำดีกับคุณเพราะเหตุผลอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขากลับมาทำดีกับคุณเพราะเหตุผลอะไร จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่จ๋าทิ้งเอาไว้ให้นะคะ เรามาดูเหตุผลของเขากันนะคะ แปดถ้วย ความสัมพันธ์นี้จ๋ามองว่าคุณเป็นคนเดินออกมาจากความสัมพันธ์ และเหตุผลหลักๆที่คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่ว่าคุณไม่รักเขานะคะ แต่เป็นเพราะว่าเขาใช้การกระทำของตัวเขาเอง บีบบังคับให้คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้โดยที่ไม่ได้บอก โดยที่ไม่ได้พูด เขาอาจจะทำตัวละเลย ไม่ใส่ใจคุณ ไม่ดูแลคุณ แต่ก็ไม่ยอมบอกเลิก หรืออาจจะไปแอบคุยกับคนอื่น คุณเตือนคุณขอร้อง เขาก็ไม่ยอมฟัง ดังนั้นในเมื่อคุณพยายามทำทุกอย่างเพื่อความสัมพันธ์นี้แล้ว แต่มันไปต่อไม่ได้ เขาไม่ยอมเปลี่ยน และการกระทำของเขามันยิ่งทำให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ คุณเลยเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ด้วยตัวคุณเองนะคะ topic นี้พลังงานจะเด่นไปทางคน อืม พลังงานจะเด่นไปทางคุณเป็นคนเดินออกมาจากความสัมพันธ์ก่อน ก่อนที่เขาจะกลับเข้ามาทำดีกับคุณนะคะ สามถ้วย แต่ถึงจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์แล้ว คุณกับเขา เนื่องจากคุณกับเขาเป็นคนที่มีสังคมคาบเกี่ยวกัน สังคมของเขาหรือสังคมของคุณอาจจะมีบางส่วนที่ทับซ้อนกัน ดังนั้นมันเลยทำให้คุณหรือเขาได้ต้องรับรู้เรื่องราวของกันและกันอยู่เสมอนะคะ หลังจากที่คุณหันหลังให้กับเขา คุณก็ยังรับรู้เรื่องราวของเขาผ่านสายตาหรือผ่านปากของคนอื่น ผ่านคำบอกเล่าของคนอื่น ส่วนตัวเขาเองเขาก็ยังเห็นชีวิตของคุณได้จากการรับรู้จากการที่คนอื่นพูดถึงคุณ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานในที่เดียวกัน หรืออาจจะทำงานใน ในธุรกิจเดียวกันแต่อยู่คนละบริษัท อยู่คนละหน่วยงาน แต่ยังมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันระหว่างหน่วยงานนะคะ เลยทำให้คุณกับเขาได้มีโอกาสยังรับรู้เรื่องราวของกันและกันอยู่เสมอ แม้ว่าคุณจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้แล้วก็ตามนะคะ สองถ้วย เหตุผลที่เขากลับมาทำดีกับคุณชัดเจนเลยนะคะ เขากลับมาทำดีกับคุณเพราะเขารักคุณ และไพ่สองถ้วยคือพลังงานของคู่แท้นะคะ คนคนนี้เขาอาจจะรู้ใจตัวเองช้า ช้าในวันที่สูญเสียคุณไปแล้ว ในวันที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ เขาละเลย ไม่เอาใจใส่ ไม่ดูแลความรู้สึกของคุณ แต่พอคุณเดินออกไปจากความสัมพันธ์เพราะหมดความอดทน ในวันที่ไม่มีคุณอยู่ข้างๆ ในวันที่เขาต้องคอยรับรู้เรื่องราวของคุณผ่านคำบอกเล่าของคนอื่น มันทำให้เขารู้ใจตัวเองนะคะ ว่าจริงๆแล้วเขารักคุณมากแค่ไหน ดังนั้นนี่คือเหตุผลที่ทำให้เขากลับมาทำดีกับคุณ เพราะเขารักคุณนะคะ The Tower การกลับมาของเขานะคะ คุณไม่ได้คาดคิดเลยว่าเขาจะกลับมา เพราะในวันที่คุณเดินออกจากความสัมพันธ์ เขาก็ไม่ได้รั้ง ไม่ได้ยื้อ ไม่ได้ขอร้องให้คุณอยู่เลย เขาปล่อยคุณออกมาจากความสัมพันธ์ง่ายๆ คุณก็เลยคิดว่าเขาและคุณคงจบความสัมพันธ์กันแล้วจริงๆ คงไม่มีโอกาสได้วนกลับมาหากันอีกแล้ว แต่จู่ๆวันหนึ่งคนคนนี้ก็กลับมาในชีวิตของคุณ คุณค่อนข้างตกใจมาก แล้วกลับมาไม่ใช่กลับมาแบบปกติแบบที่เคยเป็น เขากลับมาหาคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น เวอร์ชั่นที่ทำดีกับคุณมากๆ ดูแลคุณเอาใจใส่คุณทนุถนอมคุณ และให้ความรักคุณอย่างสม่ำเสมอ จนคุณรู้สึกกลัว จนคุณรู้สึกกังวล นอกจากจะกลับมาในแบบที่คุณไม่ตั้งตัวแล้วการกระทำของเขาก็ยังแหกกฎเดิมๆของตัวเขาไปหมดเลยนะคะ คุณรู้สึกเหมือนเขาคือคนที่เคยมาจีบคุณ เขาคือคนที่เคยทำให้คุณตกหลุมรัก แล้วมันเป็นเวอร์ชั่นที่มากกว่าตอนนั้นด้วยซ้ำ ดังนั้นนี่เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณกังวลว่าเขาต้องการอะไรจากคุณกันแน่ แต่ไพ่ใบที่สาม สองถ้วยก็ตอบมาแล้วนะคะว่าเขากลับมาเพราะเขารักคุณ และเขาคิดว่าคุณคือคู่แท้ของเขานะคะ ราชาถือถ้วย คนคนนี้ยังไม่หยุดที่จะทำให้คุณแปลกใจประหลาดใจนะคะ ในการกลับมาในครั้งนี้เขาตั้งใจที่จะกลับมาทุ่มเทความรักให้กับคุณเพียงแค่คนเดียว คุณจะสัมผัสได้ต่อให้เขาไม่พูดต่อให้เขาไม่บอก แต่การกระทำของเขาที่เขาทำให้กับคุณ มันบ่งบอกชัดเจนว่าเขารักคุณมากแค่ไหน และไม่ใช่แค่ต่อหน้าคุณเท่านั้น ต่อให้คุณกับเขาอยู่ท่ามกลางผู้คน หรืออยู่ต่อหน้าคนอื่น คนคนนี้ก็จะแสดงให้คนอื่นเห็นว่าเขารักคุณมากแค่ไหน เพราะเขาตั้งใจที่จะกลับมารักคุณอย่างดี ตั้งใจกลับมารักคุณให้เหมือนกับที่คุณเคยรักเขานะคะ The Magician คนคนนี้เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาดนะคะ และเขาเป็นคนที่เวลาตั้งใจทำอะไรแล้วจะต้องตั้งใจทำให้สุดทาง อย่างตอนนี้เขาตั้งใจที่จะกลับมารักคุณ เขาก็จะรักคุณให้อย่างดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ อะไรที่เขานึกออก อะไรที่เขาคิดว่ามันเหมาะและดีกับคุณ คนคนนี้ก็จะทำให้คุณทุกอย่างนะคะ แล้ว The Magician ของไพ่สำรับนี้มันมีเครื่องหมาย Infinity อยู่ ดังนั้นมันชัดเจนว่าคุณกับเขามีความเป็นคู่กัน ตามที่เขารู้สึกจริงๆ บางคนเขาไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้ได้คุณกลับคืนมาในความสัมพันธ์ และเร็วๆนี้เขาอาจจะชวนคุณไปไหว้พระ หรือไปแก้บนตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเคยขอพรให้ได้คุณกลับคืนมานะคะ คนคนนี้กับคุณไม่สามารถขาดกันได้จริงๆ ไม่ว่าจะต้องมีปัญหากันอีกกี่ครั้ง ยังไงก็จะวนกลับมาหากันทุกๆครั้งไปนะคะ The Fool สาเหตุหลักๆที่คุณเดินออกจากความสัมพันธ์ไปในวันนั้นจ๋ารู้สึกว่า เขาไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกเลยว่าเราเป็นคนรักกัน เขาไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกเลยว่าเขารักคุณ เขาทำตัวเหมือนเขาเป็นคนโสดตลอดเวลา เขาทำตัวเหมือนเขาไม่มีเจ้าของ ไม่มีภาระพันธะใดๆ คุณเหมือนถูกซ่อนอยู่ในเงาความสัมพันธ์ของเขา บางครั้งต่อให้ไป ไปเดินเที่ยวด้วยกันหรือไปไหนด้วยกัน แล้วถ้าบังเอิญมีใครมาเจอ เขาก็จะบอกคนอื่นว่าเขาแค่บังเอิญมาเจอคุณ หรือคุณเป็นแค่เพื่อนเขาเท่านั้น และเขาก็ยังทำให้คนอื่นรับรู้เสมอว่าเขาเป็นคนโสด เขาไม่ได้มีใคร และคุณก็ไม่ได้เป็นอะไรกับเขา นี่คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คุณตัดสินใจเดินออกมานะคะ ในเมื่ออยากโสดนักคุณก็ให้เขาโสดได้อย่างเต็มที่ The Devil คนคนนี้มีความยึดติดผูกติดกับคุณมาก คนคนนี้นะคะ เขารู้สึกชอบคุณมาตั้งแต่ตอนที่เขาเห็นคุณครั้งแรก เหมือนที่จ๋าบอกว่าคุณกับเขาอาจจะเคยทำงานที่เดียวกัน หรือทำงานอยู่คนละหน่วยงาน แต่มีการติดต่อประสานงานกันตลอดเวลา หรือบางคนอาจจะมีงานอดิเรกที่ชื่นชอบเหมือนกัน ทำให้คุณกับเขาได้เจอกันจากกิจกรรมงานอดิเรกเหล่านั้น และเขาก็รู้สึกชื่นชอบคุณตั้งแต่แรกเห็น ดังนั้นการเข้ามาจีบคุณในวันนั้นมันมาจากความตั้งใจ ไม่ได้จีบมั่ว ไม่ได้คิดที่จะบริหารเสน่ห์ แต่เพราะเขาอยากรู้จักคุณ อยากเข้ามาในชีวิตของคุณจริงๆ คนคนนี้เลยเข้ามาจีบคุณ แล้วยิ่งได้รู้จักคุณ เขาก็ยิ่งมีความผูกพันกับคุณมากๆ มีความผูกพัน มีความยึดติดผูกติดกับคุณมาก แต่เพียงแค่คุณอาจจะทำให้เขารู้สึกมั่นใจในตัวเองว่าคุณรักเขามากๆ คนคนนี้ในช่วงนั้นเวลานั้นก็เลย ใช้คำว่าชะล่าใจ เพราะคิดว่าคุณรักเขา เขาจะทำอะไรก็ได้ คุณยอมเขาทุกอย่าง เขาค่อยกลับมาให้ความสัมพันธ์ ค่อยมาให้ความชัดเจนกับคุณทีหลังก็ได้ เพราะในมุมของเขา เขาคิดว่าเรารู้กันอยู่สองคนแล้วก็ไม่เห็นจำเป็นต้องให้ใครรู้ แต่หลายๆครั้งการที่เขาทำตัวเป็นโสด มันก็ทำให้เขามีช่องว่าง ที่จะแอบคุยกับคนโน้นคนนี้ ซึ่งคุณก็ไม่โอเค คุณขอร้องแล้ว คุณบอกแล้ว แต่เขาก็เพิกเฉย คุณเลยเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้น แต่จริงๆแล้วคนคนนี้มีความยึดติดผูกติดกับคุณมาก โดยเฉพาะถ้าหากคุณมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้ว คนคนนี้นะคะ ลุ่มหลงในรสสัมผัสจากตัวคุณค่อนข้างมากนะคะ และไม่สามารถตัดได้เลยเป็นเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขากลับมาในความสัมพันธ์ แต่เหตุผลหลักๆคือรักคุณนะคะ ราชินีถือถ้วย ที่เขารักคุณเพราะว่าคุณรักเขาแบบไม่มีข้อแม้ คุณทำดีให้กับเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจ คุณทำดีให้กับเขาเหมือนคนที่พร้อมจะทุ่มเททุกอย่างให้คนที่เรารัก อะไรที่คุณทำให้เขาได้คุณก็ทำ และคุณไม่เคยร้องขออะไรจากเขาเลยนอกจากความรักที่เท่าเทียมกัน ในขณะที่คนอื่นทำดีกับเขาเพียงเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่าง หรือคอยเรียกร้องหาผลประโยชน์บางอย่างจากเขาเสมอแต่คุณคือคนเดียวที่แตกต่าง คุณคือคนเดียวที่เขาสัมผัสได้จริงๆว่าคุณรักเขาแบบบริสุทธิ์ใจ คุณรักเขาในแบบที่ไม่เคยมีใครรักมาก่อน และไพ่คู่ขึ้นมานะคะ ราชาถือถ้วย ราชินีถือถ้วย สองเหรียญ The Devil The Magician คุณกับเขาเป็น เป็นคู่กันค่อนข้างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นคู่บุญคู่บารมี หรือคู่เวรคู่กรรม หรือคู่ทวินใดๆก็ตามความเป็นคู่ของคุณมันค่อนข้างชัด ดังนั้นคุณกับเขามาพบมาเจอกัน และได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้เพราะความเป็นคู่ด้วยนะคะ แต่สาเหตุหลักๆที่ชัดเจนตั้งแต่ใบที่สามก็คือเขารักคุณแล้วความเป็นคู่ของคุณกับเขา มันค่อนข้างเหนียวแน่นมาก ดังนั้นไม่ว่าจะห่างกันไปนานเท่าไหร่ ยังไงคนคนนี้ก็จะกลับมา บางคนอาจจะแค่ห่างกันไปหลักเดือนนะคะ สองเดือน สามเดือน แปดเดือนแต่บางคนอาจจะหลักปี บางคนอาจจะหนึ่งปี สองปี สามปีด้วยซ้ำ แต่สุดท้ายก็ดึงวนกลับมาหากันอยู่ดีนะคะ และครั้งนี้ก็เช่นกัน บางคนหายไปนานมาก หลายปีมาก แต่สุดท้ายก็วนกลับมาหาคุณ เพราะความเป็นคู่ของคุณมันดึงดูดให้เขากลับมา ห้าเหรียญ ในวันที่เขากลับมาหาคุณนะคะ จริงๆ สิ่งที่เขาต้องการเขาอยากได้ความรักจากคุณเหมือนที่คุณเคยให้เขา แต่เขารู้ดีว่าเขาเคยทำไม่ดีกับคุณจนคุณหมดความอดทนแล้วเดินออกมาจากความสัมพันธ์ ดังนั้นเขาจะมาขอความความรักที่ดีจากคุณในทันทีที่กลับมา มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ควรทำ ดังนั้นเขาเลยทำสิ่งที่เขาต้องการจากคุณนั่นก็คือเขาเลยทำดีกับคุณให้เต็มที่เท่าที่เขาจะทำได้ทำดีกับคุณให้เหมือนกับที่เขาต้องการความรักจากคุณ คนคนนี้ทำในสิ่งที่คุณเคยทำให้กับเขานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณรู้สึกว่าในช่วงนี้เวลานี้ทำไมเขาดีกับคุณมากๆ นั่นเป็นเพราะว่าคุณเคยทำแบบนี้มาก่อน นี่คือความรักในแบบที่คุณให้กับเขา และในวันนี้เขากำลังตอบแทนคุณกลับคืนมานะคะ The Wheel เป็นเรื่องของโชคชะตาและพรหมลิขิตจริงๆนะคะ ในเรื่องคุณกับคนคนนี้ และการกลับมาในครั้งนี้ที่เขาเปลี่ยนแปลงไปและดีขึ้นมากๆ เพราะบทสรุปความสัมพันธ์ในอดีตของคุณกับเขามันต้องจบลงเพื่อเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ดังนั้นในการกลับมาในครั้งนี้มันคือการวนกลับมาหากันอีกครั้งเพื่อเริ่มต้นบทบาทความรักความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่ ในรูปแบบที่เขาเป็นคนที่ดีขึ้น และมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ สามไม้เท้า คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลได้นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างภาษาหรือต่างจังหวัดต่างอำเภอได้ หรืออาจจะเป็นเดทออนไลน์รักออนไลน์ได้นะคะ คุณกับเขาเคยติดต่อสื่อสารกันผ่านโลกออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ และในตอนนี้เวลานี้นะคะ เขาก็ยังเฝ้ารอเฝ้าดูคุณอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าจะมีการกลับมาพูดมาคุยกันแล้วก็ตาม คนคนนี้ยังคอยแอบสอดส่องคุณอยู่ตลอดเวลาว่ามีใครมายุ่งวุ่นวายกับคุณไหม จริงๆเขาค่อนข้างเป็นคนขี้หึงนะคะ แล้วก็หึงแรงมาก แต่เพียงแค่เขาเก็บอาการไว้นะคะ แต่สำหรับใครที่คนรักของคุณยังไม่ได้กลับมานะคะ ถ้าหากคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้มันแรงมากสำหรับความรู้สึกคุณ และมันตรงกับความเป็นคุณมากๆ ระยะเวลาที่คนคนนี้จะกลับมาหาคุณนะคะ ภายในเดือน ภายในหนึ่งเดือนนับจากวันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ คนคนนี้มีโอกาสและแนวโน้มที่จะกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้ง อาจจะเป็นเดือนกุมภาหรือช้าที่สุดจะให้เดือนมีนาคมนะคะ ที่คนคนนี้จะกลับมาวนเวียนในชีวิตของคุณ ส่วนใครที่เขากลับมาแล้วและทำดีกับคุณแล้ว หลังจากนี้เขาจะทำดีมากกว่าเดิม คุณจะได้รับความรักที่ดีมากกว่าที่คุณได้เจอในตอนนี้ เพราะเขาจะทุ่มเททุกอย่างให้กับคุณเพียงแค่คนเดียวนะคะ ส่วนใครที่เขายังไม่ได้ติดต่อกลับมาภายในหนึ่งเดือนนี้หรือกุมภาไม่เกินมีนาคม คนคนนี้จะกลับมาแล้วกลับมาทำดีกับคุณมากๆ มากในแบบที่คุณจะเกิดความความสงสัยและคำถามแบบนี้ในใจ นี่คือบทสรุปว่าเขาทำไมถึงกลับมาดีกับคุณมากมายขนาดนี้ นั่นเป็นเพราะว่าเขารักคุณนะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู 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 คลิปนี้เด่นไปทางพลังงานชาวธาตุไฟนะคะ เดี๋ยวจะขออีกสองใบ ใบที่สี่ก็ยังเป็นธาตุไฟนะคะ ใบที่ห้า ชาวราศีมีน คนที่เกิดวันที่ สามสิบสาม ยี่สิบสาม คนที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด คนที่เกิดวันที่ เจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด คนที่เกิดวันที่ สิบสอง ยี่สิบสอง ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ